นี่นะครับ ลูกนี่แก่นะครับเนี่ย เก็บได้แล้ว ได้ขัวมาพร้อม สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ คลิปนี้มาพ้อครับบ่าวร่องคือเก่า เป็นพามาเก็บหมากละมุดนะครับเนี่ย หมากละมุดในเข่งพ่อแม่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้มันบ่ใครได้ดูแลนะครับถิ่มไว้ได้นี่ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง เลยนะครับว่า ลูกไอ้แก่มันจะเป็นยังไงนะครับ ลูกแก่นี่นี่ลูกนึง นี่ดกดกครับเนี่ยจริงๆมันดกกว่านี้นะครับเนี่ยบ่ได้บำรุงหยัง ปล่อยถิ่มไว้ซื่ออันนี้ได้ค้ำไว้มันหัก เดี๋ยวมาเบิ่งครับ วิธีการเบิ่งว่าลูกแก่แล้วว่ามันเป็นยังไง นี่นะครับ ลูกนี่แก่นะครับเนี่ย เก็บได้แล้ว นี่มันจะออกเหลืองๆครับ ผิว ผิวจะออกเหลืองๆนี่ อันนั้นขูดเบิ่งก็ได้นี่ เห็นมันมันบ่เขียวอ่อนแล้วมันออกเหลืองๆหน่อยผิว เอาเบิ่งเอาขูดเบิ่งนี่ขูดเบิ่งผิวมันก็ออกง่ายครับนี่ลูกเบิ่ง ลูกนี่คือแก่แล้ว นี่ ขูดเบิ่งก็ได้นี่ แล้วเขาขูดจังซี่นี่ มันจะออกเขียวปีนะครับนี่ถ้าลูกนี่เก็บได้แล้วครับ เก็บไปบ่มได้แล้ว แล้วหมดปล่อยสุกคาต้นบ่ได้มัน นกกินให้มันบ่แซ่บมันต้องไปบ่มนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาปิดเลยนะครับ อืมหน่วยหนึ่งมีอย่างครับบางอย่างนะครับ กลับมาเบิ่งพวงนี้ครับ อยู่นี่ได้สองลูกครับ ลูกนี้กับลูกนี้ ลูกนี้นี่ใกล้แล้วแต่ว่าท่านใดบันไดนี่ นี่ขูดเบิ่งก็ได้นี่ยังเป็นสีเขียวอยู่ไหนอีกสักหน่อยครับอันนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ตอนนี้ขูดครับนี่เห็นปะ นี่ ออกสีเขียวๆเหลืองๆนะครับนี่ เอาไปบ่มได้แล้ว สองลูกได้แล้วนะครับ เก็บเลยครับ เก็บไปบ่มนะครับนี่ ส่วนมากก็จะบ่มแก๊สให้ห่มห่มผ้าไว้นะครับ ครับลูกหนึ่ง ต้นนี้มี สิบห้าลูกนะครับเก็บได้สี่ลูกนะครับพี่น้อง เก็บได้สี่ลูกนะครับ ครับเดี๋ยวจะไปบ่มแล้วครับเลย อามีอยู่ต้นใหญ่อีกอยู่เดี๋ยวจะไปเก็บอีก มาครับ มาต่อที่ อี พี สามแล้วครับแต่ว่า อี พี สองมันมีนะครับต่อ อี พี สามเลย มาเก็บอยู่ต้นครับ นี่ต้นนี้ยางดกกับต้นมัน อันนี้อยู่ดินนะครับต้นใหญ่แล้วนี่ นี่แม่พันธุ์หมูเลย แม่พันธุ์นะครับ ปูน ยังไปสูงๆเห็นไหมครับ ไปเห็นก็แล้วไปครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับต้นนี้เยอะสูงครับ สงสัยต้องได้เอาบันไดมาปีน พอแล้วครับลูกหนึ่ง นี่ลูกนี่ลูกใหญ่ไงครับเนี่ย ผิวเกลี้ยงๆ อันนี้ แต่มัน เขาเจ้าซ้ำนั่นนี่เขาเจ้าสิ สังเกตได้แต่ว่า หลายๆตลาดก็เห็น เก็บมากกับอ่อนก็มีนะครับ นี่อันนี้เด็ดง่ายนี่ นี่ครับ เห็นบ่ เปลือกมันสีเหลืองๆเลยครับเนี่ย ถ้าส่วนมากมีอยู่ทั้งเทิงหมดครับเก็บบ่ฮอด บางลูกนี้เหรอลูก ฮอดปะ ลูกนี้น่าสิได้ครับ โอ้อันนี้บ่แก่ แก่บ่ ครับเด็ดลงมาลูกหนึ่งแก่ให้กันครับเนี่ย ได้ขัวมาพร้อม ลูกนี้ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวไปบ่มเอานะครับ จะต้องเอาบันไดมาแล้วครับเนี่ย ลูกใหญ่นะครับ ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับเนี่ย